อาชีพบาท
จัดร้านก่อนไม่รู้ใครทำร้านพังหมดเลย ร้านพังหมดแล้ว เพื่อ
โอ้
สวัสดีค่ะ
ดาว ดาว ไม่ได้กินข้าวเนี่ยนะอยู่ไม่ได้เลย
จะพูดออกไหมทำไม เพื่อ
ดาวร้านยกข้าว
แป๊บนึงไหนน้องเล่นแป๊บนึง
นี่เก็บก่อน
เดี๋ยวเรา ขายเบอร์เกอร์เสร็จเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะน้องมัสซ
นี่เราจะทำ step ลูกเก็บก่อนลูกใครหยิบเอาลูกใครหยิบใช่ไหม
ี
เราหยิบอันนึงนะหยิบอันนึง
เรา เอาเข้ามาหรือต้องซื้อข้าว
เอาเข้ามาเราเข้ามา
ข้าวอะไร
มีผัดมาม่า
ใช่ไหม
นักเก็ตไก่
นักเก็ต
ลูกชิ้นเป็นไฟราย
ตอนนั้นเราได้เกือบหยิบรถไฟมาแล้วอะทั้งถุงอะ ไปได้เก็ตทั้งถุงอะ อยากกินข้าว
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวได้กินป๊อปคอร์นมี
มีป๊อปคอร์นชีสปะ อยากกินอ่ะ ป๊อปคอร์นชีส
เดี๋ยวจะให้กินแป๊บนึง
อะไรเท่าไหร่แพงไหม
ไอ้ดูมันโค้งเนี่ย
ว้า